โอ้โหดูเหมือนจะง่ายนะครับ แต่ไม่ง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น สมุนไพรที่ผมตามหาอยู่นะครับ นี่ใช้เวลาตามหา3 วันนะครับกว่าจะได้สมุนไพรชนิดนี้มา โห ดึงทุ่มสุดแรงทั้งตัวครับยังดึงไม่ขึ้น ตอนนี้ผมก็หาได้กามหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ยโอ้โหยอดสวยยอดอ่อนมากครับนี่นะกินมากนะครับผม โอ้โห ไม่คิดว่าเราจะมาเจอยอดสวยๆขนาดนี้นะครับผม มีเถาวัลย์เกาะด้วย ตอนนี้ผมก็เด็ดมาได้อีกกามหนึ่งแล้วนะครับ นี่ ไม่ได้ยอดอ่อนๆสวยๆนะครับ วันนี้ถ้าผมได้สักย่ามหนึ่งก็พอแล้วนะครับ ครับผมสำหรับเช้านี้เนี่ยที่นี่ก็ เราจะลงมาล้างหน้าล้างตาหรือว่าอาบน้ำตรงนี้นะครับ หรือว่าเราจะมาตักน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้นะครับ หรือว่าซักผ้าเราก็มาตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะมีน้ำที่ไหลลงมาจากบนภูเขานะครับเป็นน้ำที่สะอาดนะครับ น้ำธรรมชาตินะครับ ผม เราก็ต่อไม้ไผ่นะครับ เราจะกรองน้ำไว้ข้างบนนะครับ ที่ไหลลงมาจากบนเขาแล้วก็ เอากระบอกไม้ไผ่นี้นะครับ ต่ออีกทีหนึ่งเพื่อให้น้ำที่ใสสะอาดนะครับ ลงมานี้ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้วิธีนี้นะครับ เราจะ ใช้ภาชนะที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาตักบนพื้นอย่างนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะมีน้ำที่ไม่สะอาดได้นะครับ ผมจะมีอะไรปะปนกันไปเยอะนะครับ อย่างเช่นกิ่งไม้เศษฝุ่นอะไรพวกนี้ร่วงลงมานะครับ พวกหนอนอะไรพวกนี้นะครับ แต่แบบนี้เรากองมาข้างบนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราเอาไม้ไผ่เนี่ยต่อลงมานะครับ ตอนนี้ผมก็จะลงมาอาบน้ำที่นี่นะครับ มาล้างหน้าแปรงฟันที่นี่นะครับ ผมที่นี่ชาวบ้านก็จะใช้น้ำอยู่ในป่าในเขาอยู่บนเขานะครับ ก็จะใช้น้ำกันแบบนี้นะครับผม ครับผมสำหรับเช้านี้นะครับ ผมก็จะไปตามหาสมุนไพรต่อนะครับ วันนี้วันที่3แล้วนะครับ คือป่าที่เราจะไปนี่นะครับ ตอนนี้เพื่อนผม2คนก็นำหน้าไปแล้วนะครับ ผมจะตามขึ้นไปนะครับมันเป็นเขาที่ว่า อันตรายมากๆนะครับ ข้างบนเนี่ยบางทีบางวันเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงช้างด้วยนะครับ ผมจะมีทั้งช้างกระทิงหมีแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยน่ากลัวมากครับ แต่ว่าเวลาเราอยู่ในป่าเนี่ยเราจะพูดชื่อไม่ได้นะครับ ผมแต่ส่วนใหญ่แล้วที่เวลาเจออะไรแปลกๆเนี่ยเขาก็จะยิงขู่นะครับ ผมแล้วก็ จะทำให้สัตว์ร้ายเนี่ยวิ่งหนีนะครับ ผมก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ชาวบ้านเนี่ยให้ปืนติดมาด้วยนะครับ ให้เอาไว้ป้องกันตัวนะครับ ในการเดินป่าแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเป็นป่าที่ลึกมากๆแล้วนะครับ ผม โอเคเดี๋ยวเราเดิน วันนี้เนี่ยผมจะ หาเก็บผักหวานนะครับผมหาเก็บผักหวานไปด้วยนะครับจะได้เอากลับไปกินที่บ้านนะครับถ้าไม่ได้สมุนไพรยังไงก็ยังเรายังได้ผักกลับมากินนะครับเพราะว่ามาที่นี่วันนี้เข้าวันที่3แล้วนะครับยังตามหาสมุนไพรไม่เจอเลยนะครับโอเคตอนนี้นะเพื่อนผมเนี่ยไปไกลมากนะครับเดี๋ยวผมตามเพื่อนผมไปก่อนนะครับผม นี่ตอนนี้เดินมาเจอต้นผักหวานป่าที่ผมตามหาแล้วนะครับผม แต่ยังไม่เจอสมุนไพรที่ผมตามหาเลยนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สมุนไพรเนี่ยอย่างน้อยเรายังมีผักเอากลับไปกินที่บ้านนะครับ นี่ เป็นผักเหลียงนะครับทางใต้จะเรียกว่าผักเหลียงนะครับผม นี่ ตอนนี้นะครับเพื่อนเรียกเพื่อนบอกว่าเจอสมุนไพรชนิดที่ตามหาแล้วครับผม โหดีใจมากครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ตอนนี้เจอ เถาวัลย์ที่ผมตามหาแล้วนะครับแต่ว่าเถามันแห้งไปแล้วนะครับสมุนไพรที่ผมตามหาเนี่ยโหหายากมากๆนะครับผมนี่ แต่ผมจะเอารากไปนะครับเพราะว่าผมหาต้นไม่ได้นะครับผม
ไอ้มึงมีเบียร์ชานี่เดี๋ยวกูดูมาควะ
นี่
นี่ต้นนี้มีแต่ต้นที่ขึ้นมาใหม่นะครับ
ชี้บางเขาดี
มีแต่ต้นที่ขึ้นมาใหม่ผมเลยจะเอาหัวนี้ไปนะครับ ไม่ทราบ มันน่าจะใช้งานได้เหมือนเถานะครับผม จะเอาไปทั้งตอเลยนะครับ มันหายากมากนะครับต้นชนิดนี้เดี๋ยวผมจะเอากลับไปปลูกที่บ้านด้วยนะครับผม โอ้โหเดินทางมา2วันนี้เข้าวันที่3นะวันที่3เพิ่งได้เจอนะครับ โหหายากมากๆนี่ใบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หายากมากสมุนไพรชนิดนี้ จะได้แล้วจะได้แล้ว โหเลย ป่าแถวนี้ก็อันตรายมากๆนะครับผมต้อง พกอะไรมาป้องกันตัวด้วยนะครับ
ถ้าไม่พอก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ
ทางไงก็วิ่งหนีเลยครับ
ถ้าไม่พอก็เบิร์ข้าวนี่ก็อันไหนอย่าคู่แต่ว่า
<laughs>
รอนนี่ก็ดิ่งใครดิ่งมาเลยกัน
โกพูเนี่ย ไอ้เป็นยังคุยแล้วความว่าหรือว่าตัวเลยอบูชชัยเลยอี
วัดซู
ว่ากรอ
กูแล้วนี่อย่าคู่แต่ว่าโกพู อยากหน้าที่คาดองกูดองคู่
วิดาคุ
เอามือเดี๋ยวมา โหคุณลำบากมากนะครับ นี่นะครับไม้ชนิดเนี่ยเนื้อจะเหลืองอ่อยเลยนะครับผมเวลานี่ เดี๋ยวพาดูเห็นไหมครับนี่
นี่ครับ
ถ้าเป็นของแท้นะครับนี่ เวลาเราแคะมานะครับต้องเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับเหลืองเข้มเลยนะครับผม เป็นสมุนไพรชั้นดีนะครับผมเป็นสมุนไพรอย่างดีแล้วก็หายากมากๆนะครับ วันนี้วันที่3กว่าเราจะมาเจอโอ้โหคือเมื่อวานเราก็เจอนะครับแต่ว่าเจอต้นเล็กๆนะครับผม หายากมากๆสมุนไพรชนิดนี้ ของแท้นะครับนี่ เนื้อมันจะเป็นสีเหลืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รากหรือว่าเป็นต้นนะครับผมจะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะครับผม
แต่ไม่มีของปลอม มีแต่ของแท้เท่านั้น
<laughs> ที่นี่ไม่ได้ของแท้ <laughs> แต่กว่าจะเจอของแท้ทีเมื่อวานก็ เราก็หาดูมาหลายต้นแล้วนะครับแต่ก็ไม่ใช่นะครับผม
ขอเทขอเท
หายาก
ใช่ ในป่าไม่ได้ของแท้ใช่ไหม
บางทีนี่อยู่ในมือนี่น่าจะเป็นของปลอมมาก
ยุงกัดหน้าฝั่งเนี้ยยุงบินละ
อยู่ในมือนี่ของปลอมเยอะ
ยุงแม่งฟังภาษาไทยออกเลยบอกว่ายุงกัดหน้าปุ๊บรีบบินเลย ขนาดอยู่ฝั่งชายแดนฝั่งนี้นะยุงยังฟังภาษาไทยรู้เรื่องอ่ะ โอ้โหดูกว่าจะได้มา ลำบากมากนะครับสมุนไพรชนิดนี้ ตามหามา3 วัน วันนี้เราเจอสมุนไพรที่ตามหาโอ้โหขัด
นี่ครับข้าว
นี่ ของแท้ต้องเหลืองอ้อยเลยนะครับ ใบจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่สมุนไพรที่เราตามหามา โอ้โหระดับ แลมโบ้ครับระดับไมเมส่วนดึงไม่ได้ <laughs> หล่อเหมือนไมเมส่วนเลยนะครับ เพื่อนผมคนนี้หน้าเหมือนกันมากนะครับ
แต่มันไม่ใช่หรอ
<laughs> โอ้โหดูเหมือนจะง่ายนะครับแต่ไม่ง่ายเลยนะครับ ดึงยากมากๆต้นนี้ก็อายุไม่ต่ำกว่า 10-20 ปีนะครับต่อถึงมันจะได้หัวประมาณนี้นะครับผม หาลำบากมาก โห ดึงทุ่มสุดแรงทั้งตัวครับยังดึงไม่ขึ้น ยังไงวันนี้ เราก็ได้สมุนไพรที่เราตามหาแล้วนะครับอย่างหนึ่งแล้วก็เราจะหาผักหวานก็ไปกินด้วยนะครับผม โหดีใจมากรอดแล้ววันนี้ คุ้มค่ากับที่เราเดินทางมาใช้เวลาหามา3 วันแล้วนะครับวันนี้เข้าวันที่3กว่าจะได้เจอ ตามหาสมุนไพรชนิดนี้มา3 วันแล้วเพิ่งได้เจอวันที่3เหมือนจะได้แล้วนะครับ เหมือนจะได้แล้วนะครับ ของแท้เนี่ยเนื้อจะต้องเป็นสีเหลืองนะครับสมุนไพรชนิดนี้เหลืองอ้อยเลยนะครับ อันที่จริงเนี่ยถ้าเกิดว่าคนที่รู้จักแหล่งรู้จักจุดนี่อาจจะไม่ต้องมาไกลหรือว่าไกลไกลอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ต้องมาใช้เวลาหานานนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จักแหล่งที่อยู่เลยนะครับก็เลยต้องใช้เวลาในการตามหาค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะครับ ดึง
นี่มันเนี่ย
ดึงโอ้โห โอ้โห อือหือ
มาโดดลงมา
<laughs> นุ้ยเนี่ยอ่ะนุ้ยเด็กอ่ะ ดูแล้วแบบ เหนื่อยแทนเพื่อนครับ ของเราแท้ๆให้เพื่อนทำให้ <laughs> ของเราแท้ๆให้เพื่อนลำบาก เฮ้ยได้ละได้ละบิดได้ละ ฟังจากเสียง เอ้ นี่นะครับของแท้
นี่นะครับ ของแท้
เนื้อเนี่ยเหลืองอ้อยเลยนะครับผมของแท้เนี่ย นี่ เราได้สมุนไพรที่ตามหาแล้วนะครับโหใช้เวลามา3 วันถึงจะเจอโอ้โห โอเควันนี้พอใจแล้วได้คุ้มค่ากับการตามหามา3 วัน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินทางเก็บผักหวานต่อนะครับเพื่อเอากลับไปกินในหมู่บ้านนะครับผม ตอนนี้ผมก็หาได้กามหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยโอ้โหยอดสวยยอดอ่อนมากครับนี่น่ากินมากนะครับผม โอ้โห ไม่คิดว่าเราจะมาเจอยอดสวยๆขนาดนี้นะครับผม มีเถาวัลย์เกาะด้วย นี่นะครับ ดูนะครับ อ่อนน่ากินมากครับ ได้กามหนึ่งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับผม เดินทางหาต่อเรื่อยๆครับผมวันนี้ เอาให้พอได้ย่ำแบกกลับไปกินนะครับผมเอากลับไปฝากญาติๆพี่น้องด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เดินเก็บผักหวานกันไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ถ้าได้ยอดแบบนี้นะครับมีแต่คนชอบนะครับ คือแบบยอดอ่อนทั้งต้นเลยนะครับผมนี่ แล้วก็นี่นะครับดูนะครับ นี่ ยอดอ่อนทั้งต้นเลยนะครับ น่ากินมาก นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เด็ดมาได้อีกกามหนึ่งแล้วนะครับนี่ มีแต่ยอดอ่อนๆสวยๆนะครับ วันนี้ถ้าผมได้สักย่ามหนึ่งก็พอแล้วนะครับจะไม่เอาอะไรมากนะครับผมกลับไปแบกกลับไป แบ่งๆญาติพี่น้องกินนะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเดินเก็บต่อครับผม ตอนนี้ผมก็พลาดจากเพื่อน ไกลมากเลยครับผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนไหนอยู่ที่ไหนแล้วนะครับผม ผมก็ พยายามหาทางเดินกลับบ้านอยู่นะครับผมเพื่อ เวลาเราหากันไม่เจอเนี่ยเราจะ กลับบ้านนะครับก็มาเจอกันที่บ้านนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนยังไม่กลับมาอย่างนั้นเนี่ยค่อยพาคนออกไปตามหาอีกทีหนึ่งนะครับผม โหลงเขาเมื่อกี้ชันมากครับ โดน ไม้ไผ่บาดนะครับไม้ไผ่ที่นี่คมมากนะครับผม กว่าเลือดจะหยุดได้นะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมจะหาทาง กลับที่พักก่อนนะครับบ้านหลังที่เรามานอนครับ เพื่อเพื่อนหาไม่เจอเพื่อนก็อาจจะกลับมาที่นั่นได้นะครับผม โอเคครับวันนี้เนี่ยผมก็กลับมาถึงที่พัก กลับมาถึงตรงที่อาบน้ำของที่พักบ้านหลังที่เรามานอนกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปดูที่บ้านว่าไม่รู้ว่าเพื่อนกลับมาถึงยังนะครับผม ตอนนี้หลงทางพลาดจากเพื่อนผมอะ รีบหาทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าตามหาเพื่อนมานานมากแต่ก็ตามหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าตามหาเพื่อน2 ชั่วโมงกว่านะครับผมอยู่บนเขา แล้วก็ลงมาอีกใช้เวลาชั่วโมงกว่านะครับไกลมากครับผม ระหว่างทางเมื่อกี้ก็โดนบาดนะครับ ไม้ไผ่ที่นี่คมมากนะครับ ตอนนี้ก็ผมลงทาง <laughs> พอกลับมาถึงบ้านก็เห็นเพื่อนอยู่บ้านแล้วนะครับผม <laughs> โหใช้เวลาหาชั่วโมง2 ชั่วโมงบนเขา เขาก็หาผมไม่เจอเลยรีบลงมาบ้านก่อนนะครับ โอ้ใจหายใจคว่ำหมด นี่คือผักที่หามาได้นะครับ3 คน นี่คือผักหวานที่เราหามานะครับผม อันนี้ก็เป็น สมุนไพรที่ผมตามหาอยู่นะครับ นี่ใช้เวลาตามหา3 วันนะครับกว่าจะได้สมุนไพรชนิดนี้มา นี่นะครับ หาลำบากมากเลยนะครับผม
นี่พาลูก
ท่อนใหญ่ นี่ก็ผักนี้เราจะเอากลับไปกินที่บ้านนะครับผมต้องเดินทางอีกวันหนึ่ง
อย่าไปกินใบเอาเลยปะ
<laughs> เดินทางเป็นของเล่นเลยนะเราเนี่ย
อ๋อขึ้นมาทำอะไร
ครับสำหรับวันนี้ก็ภารกิจของเราเนี่ยเสร็จสิ้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในการไปหาผักนะครับแล้วก็มาตามหาสมุนไพรนะครับผมสมุนไพรเนี่ยผมใช้เวลาตามหามา3 วันเลยนะครับกว่าจะเจอเนี่ยโหหาลำบากมากๆเลยนะครับสมุนไพรชิ้นนี้แต่ก็อย่างน้อยวันที่3ของเราก็ได้เจอนะครับโอเควันนี้ภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปนี้ก็ผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบการทำคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับผมวันนี้ก็เราจะพักผ่อนนะครับผมก็ขอลาพี่ทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ <laughs>